ไปดูพฤติกรรมประหลาดของชายคนนี้หน่อยนะครับไม่ค่อยอยากจะเรียกว่าพระสักเท่าไหร่เพราะว่าใบสุทธิไม่มีอันดับแรกแต่เขาแต่งกายเหมือนพระสงฆ์อ่ะ
อืม ค่ะ
ลักษณะความแปลกประหลาดคือมากับรถพ่วงข้างเอาจีวรผูกพ่วงข้างไว้
อืม
แล้วตัวเองอ่ะเคลื่อนที่ไปด้วยวิธีการคลานนะ
เฮ้ย
คลาน
ปกติหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าจะไง
เออ
คลานสี่ขาไปบางคนบอกคลานเหมือนกอลัมน์เลย
อู้
แล้วคนเข้าไปพูดคุยถามว่าจะไปไหนจะไปดูคอนเสิร์ต
เอา
ไปดูคอนเสิร์ตพี่ต่ายอรทัยไปดูคอนเสิร์ตมาริโฮน่า
อู้
ไปดูสภาพเขาหน่อยครับ
เฮ้ยคันนี้หรือเปล่าวะ คันเมื่อวานอ่ะ เอามาจากสำนักไหนครับ เอามาจากสำนักไหน เอา ไปเฮ้ยชน เอามึงได้ออกข่าวแน่วันนี้
โอ้
สภาพ
ยล้มไปแบบนี้เลย
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงพี่ก้อย โอ้ย
ก็อ่อนเพลียจะเคลียร์เหลือเกินดูเดินน่ะเดินสี่ขาเลย
นะ แล้วจะเอาพ่วงข้างมาเป็นภาระชีวิตทำไมนะ
โอ้ แล้วดูสิในพวกข้างมีอะไรบ้างส่องไกลๆก็เห็นเนาะ จีวร
ใช่เครื่องอัฐบริขารจีวรผ้าผ่อนส้บงสบายเต็มไปหมด
โอ เต็มไปหมด เอาให้มันยังไงอ่ะ
เนี่ย กล้วยจราจรเอามาทำอะไร
ขนมาทำไมก่อน
อาสนะนี่จะเอาไปนั่งตรงไหน แล้วสภาพดูเนี่ย
อันนี้นี่แปกเข้ามาตรงเนี้ยเอาทรงตัวหน่อย
คุณณภัสกรคนที่ไปถ่ายคลิปเอาไว้บอกมึงได้ออกข่าวแน่วันนี้
ดังแน่ๆแหละ
เรียบร้อยออกหน้าจอช่อง8กดเลข20เรียบร้อยนะขึ้นข้อความว่าเสื่อมเสียศาสนากูหมด พามันไปศึกหน่อยเถอะพิกัดป่ายูคาหมู่6ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
อืม
มาคารสีขาวเป็นกอลัมน์อยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็ในคลิปวิดีโอก็จะเห็นชัดเจนนะฮะเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาแต่ไม่ขี่ เอามาลากเหมือนเอาตัวเองเทียมไว้อะเทียมไว้แล้วก็ลากไป
อืม
ลากไปแบบสี่ขาสุดท้ายไปไหนไม่ไหวไปไหนไม่รอดล้มฟุบหน้าคว่ำอยู่กับพื้นถนนอยู่แบบนี้ครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่าและบนรถพ่วงข้างไม่ได้มีแค่สิ่งของเครื่องใช้นะ
อ่า
มีไก่มาด้วยหนึ่งตัว
โอ้โหเสบียงเสบียงแล้วดูนั่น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 คานสูงซะด้วยแน่คุณผู้ชมแซวกับเราใหญ่เลย
ว่า
คานแบบนี้คานสูงไงคุณแมวเหมียวบอก
<laughs>
เอาทำได้ไหมล่ะท่านี้ ประหนึ่งโยคะด้วยนะ
นี่ใครเรียนรอดอมั่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผ
นี่เหรอ
แบบนี้แหละ เนี่ยให้น้องดูไว้
<laughs> เออ
ให้ดากอนดูไว้เนี่ย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปครับพบกับพระรูปนี้ ปรากฏว่าเจอแต่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อืม
จอดอยู่โคนเสาไฟฟ้า
อุ้ยโอ้โหเพียบจริงๆอ่ะ
นี่
เพียบจริงๆกระป๋องอะไรก็ไม่รู้เอามาทำไม
ข้าวของเครื่องใช้อะไรอยู่หมดทะเบียน 375พรบขาดนะพรบปี 65เมื่อกี้นี้
อ๋อ โอ้โอ้เหรอ โอ้แต่
จอดทิ้งไว้แต่ไม่เจอพระ
ไปไหนล่ะเนี่ย
เรียกเขาพระก่อนนะเรียกเขาพระก่อน
เออไปไหนล่ะเนี่ย
ถามคุณนภัสกรอายุ52ปีครับคนที่ไปเจอแล้วก็โพสต์คลิปนี้เอาไว้แกเล่าให้ฟังบอกว่าก็เจอพระรูปเนี้ยช่วงเที่ยงๆก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วดูทรงก็อดสงสัยไม่ได้ไงพระจริงหรือพระปลอมอะ
อืม
ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้พอโพสต์ออกไปก็มีคนมาบอกว่าน่าจะเป็นพระในพื้นที่จริงๆนั่นแหละเคยเห็นอยู่แถวๆที่ทิ้งขยะทางขึ้นเขายายเที่ยง
อืม
แต่ตอนเนี้ยไม่รู้เดินสี่ขาไปไหนตอนไหนตอนไหนแล้ว ฟังเสียงพี่นภัสกรครับ
ก็ลากจากมอขึ้นมาเลย
เออ
ล้มตะคุบตะคานนั่นแหละ <laughs> มันทีแรกก็นึกว่าคนบ้า
พี่ก็เลยเห็นถ้าเป็นยังไงแล้วก็
ก็เลยถ่ายรูปไว้มันว่าคนดีหรือคนบ้า
อ๋อ
โพสต์ไปเขาว่า เป็นพระอยู่ที่ บ่อขยะ
อ๋อ
โค้งหมู่ 6
ข้างบนใช่ไหมครับ
ข้างบนเนี่ย
ทางขึ้นเขาจะเที่ยงเลยนะครับ
ก่อนโค้งแล้วมีทางซ้ายเป็นบ่อขยะแล้วอยู่ข้างใน
ครับผม
บ่วงบาทที่วัด
เป็นพระอยู่ที่บ่อขยะว่าสั้นนะ
ค่ะ
คุณเด็กใต้คุณผู้ชมเราทาง YouTube พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าน่าจะโดนลาบูบู <laughs> ลาบูบูที่ไม่ใช่ตุ๊กตาใช่ไหมไอ้ลาบูบูที่ปั๊มลายลาบูบูใช่ไหมรู้เลยเนี่ย
อืม <chuckles>
อ่ะหลังจากนั้นไม่นานครับตำรวจรับแจ้งจากประชาชนว่าพบชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์อยู่ในสภาพมึนเมา และมีขวดเหล้าวางอยู่ข้างกายหลายขวด
อืม
มีทั้งเหล้าขาวแล้วก็มีทั้งขวดพญานาค ซุกอยู่ใกล้ๆตัวด้วยนะตำรวจกับนักข่าวก็เลยรีบไปจุดที่แจ้งครับพบว่าชายคนนี้ชื่อนายเสน่ห์หรือนายตะวันคนนี้ฮะ
อืม
อายุ38ปี ถามว่าเป็นคนบ้านไหนล่ะนี่คนมวกเหล็กสระบุรี
ค่ะ
และเจ้าตัวบอกว่าไปบวชอยู่ที่ปากช่องได้ประมาณ7เดือนจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งบริเวณทางขึ้นเขายายเที่ยงจริงๆก็เลยถามว่าแล้วไอ้พ่วงข้างนี้เอามาจากไหน เขาบอกว่าเขาแอบเอาของสำนักสงฆ์ออกมาใช้ฮะ แต่จากการตรวจสอบว่าเป็นพระจริงพระปลอมขอดูใบสุทธิเจ้าตัวไม่มี
อ
อ้าวแล้ว
ื ม
ไม่มีใบสุทธิพระเถื่อนนะและถามว่าดื่มสุราหรือเปล่าทำไมขวดเหล้าขาวมันเพียบขนาดนี้ยอมรับดื่มสุราจริงอ่ะแล้วจะไปไหนว่ากันมาตรงๆสารภาพกันมาเลยจะไปดูคอนเสิร์ตต่ายอรไทย
ค่ะ อ๋อจะไปให้ได้นะ
จะไปดูคอนเสิร์ตมาริโฮน่า
เป็นพระนะ
แกว่าของแกไปเลยอ่ะฟังบางช่วงบางตอนครับ
อ่า
ไปดูบาลี
จะไปทำ หลวงพี่จะไปไหนนะครับ
จะไปป่าจ้ะ
จะไปป่าไปทำอะไรนะครับ
เนื้อที่ 3,000 ไร่
จะไปทำ
เดี๋ยวไปดูบาลีฮอนน่ามาลีฮอนน่ามาอีกตายอรไทยมาหมด
วันไหน
เขาจะมาซื้อที่จะมาขอหลวงตาชมซื้อ ที่ทางบนนี่แหละที่จะพาไปเนี่ย
นี่ฮะนี่ฮะถามว่าสภาพขนาดนี้รออะไรล่ะจ๊ะจับสึกสิจ๊ะ
อืม
นะตำรวจสภ.คลองไผ่ครับก็เลยคุมตัวนายเสน่ห์ไปให้เจ้าวาดวัดคลองไผ่ทำการสึกให้ เป็นพระเป็นสงฆ์นี่
อืม
จะมาเดินสี่ขาเป็นกอลัมน์เมาไม้ประพฤติตนแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
จะไปดูคอนเสิร์ตมารีโฮน่าไม่ได้
อืม
อยากไปใช่ไหมได้สึกก่อน แล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับบอกว่าหากพบพระสงฆ์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแบบนี้ให้รีบแจ้งเจ้าที่เข้าจัดการเลย นะ
อืม
ไม่งั้นศาสนาเรามันจะเสื่อมเสียไปมากกว่านี้แค่ทุกวันนี้ก็หัวจะปวดแล้วนะครับ
ค่ะ
พระลูกวัดพระผู้ใหญ่เจ้าอาวาสเจ้าคณะโอ้ยเป็นอะไรกันไปหมดเนาะ
ขออนุญาตขำจริงนะคะเนี่ยดูสภาพดิ
ใช่ไหมฮะ
สภาพ
ทุกวงการ มันมีทั้งคนดีคนไม่ดีแหละ
โอ้